เรามาดูวิธีการสาธิตไปกันนะคะ ติดตั้งไป เสาโทรศัพท์ค่ะ ทีมงานหัวล้านซิ่งนะครับ
เฮ้ยทำไมมันเอียงคักแค่ละ
ไม่เป็นไรตัวนั้นมัน
อ๋อเนี่ยตัวปรับใช่ไหม
เอียง
วันนี้เราจะขึ้นไปก่อนนะคะ
นะใส่ไว้เอาตัวนี้ขึ้นก่อน ค่อยประกอบทีเดียว
ทีมงานหัวล้านซิ่งค่ะ เราต้องวัดให้ตรงก่อนนะคะ
เขาวัดใส่มุมเสาแล้ว ให้มันเท่ากัน
อันนี้วัด ใส่เท่าไหร่สูงเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะ
เรารักในอาชีพนี้ครับ
เราทำงานอะไรเราก็ต้องลงอันนั้นนะคะ เราทำงานเสาเราก็ต้องลงทำงานเสานะคะ ได้ยังได้ยัง ได้ยังครับ
ดึงเข้ามาอีก
ได้แล้วครับ
ได้ละ อันนี้วิธีการจัดให้ตรงนะคะ เห็นไหมเราทำงานกลางแดดนะคะทุกคน ความร้อนไม่ใช่อุปสรรคของพวกเรา ทำงานได้ค่ะทำงานได้ เหนื่อยไหมคะ ร้อนไหม เยี่ยมค่ะเยี่ยม
เอานั้นมาใส่จูใส่มือ
อันนี้คือเราก็เดี๋ยวจะเอาตัว U มาใส่นะคะ
นี่นะ
ใช่ค่ะ อันนั้นแหละค่ะ ตัว U ค่ะทำงานมากี่เดือนแล้วคะ
ไม่ถึงเดือน
ฝั่งนี้ตรงแล้วนะ
ฝั่งนี้ตรงยังคะ
ตรงแล้ว
ตรงแล้วเหรอ
ใช่
ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ตรงแล้ว อันนี้ที่เราขีดไว้นะคะ ทุกคน
ปากกาเมจิกรุ่นอะไรอ่ะ
ไม่ให้มาเกี่ยนนะ
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
หมดสองอันสามอัน
วิธีใส่ตัวยูนะคะ ใส่ได้ไหม
ใส่ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ก็เหมือนสอดใส่แหละครับ <laughs> ไม่ยาก ก็คำดูแล้วก็ใส่ไปเลยครับ
อ๋อ ทีมงานคุณภาพอันนู้นลูกพี่ถ้าลูกพี่จะขึ้นถ่ายรูปนะคะ ลูกพี่อยู่นู่นค่ะ กำลังถ่ายรูปด้านล่างอยู่นะคะ ทุกคน อ้าวอันนี้ใส่ยังคะ ถ่ายคนใส่ก่อนเนาะ นี่ทีนี้ใส่อยู่ อุ้ยไม่เห็นเท่ากันกับที่ขีดเลยนะคะอ๋อเท่ากันแล้ว
อ๋อนี่
อ๋อ อ๋อนี่ใส่ อันนี้เราเตรียมขึ้น ไปพรุ่งนี้เราใส่แอนนะคะ ทุกคน ร้อนแค่ไหนเราก็สู้
ว่าแล้ว
ทีมงานหัวล้านซิ่งไปก่อนนะคะ
พูดดีๆ